ทำเมินพี่มอง เจ้าทำมองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อน นานก็เลือนร้างไป โอ้พี่น้องบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงามละ ด้านหน้าจะเป็นประตูน้ำครับประตูน้ำใบหยก ครับบรรยากาศยามสายๆครับ ท้องฟ้าแจ่มเลยวันนี้ แหลมเลยแหลมเลย ผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนร้างไป ยายมาจากไมตรีน้องลืมเรือบน นั่งรถอารามหามด้วยศักดิ์ศรียามปีล่องเรือมาตามภาษาบ้านเราโอ้ฟังอามฟังข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดรอน บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงก็คงเลอะเลือนกร่อน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จาง ใจน้องนางไม่นานก็จางจากจรใจนารีสวยสดคงคดดังเมืองนา อีกคืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอน ต้องจอดเรือขอลาแม่กันดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงเข้าใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดกู